สวัสดีจ้า กินแซ่บแบบบ้านๆ มาพบมาพ้อกับแม่จ๋าอีกคือเก่าแล้วนะจ้า มื้อนี้เนาะจ้าแม่จ๋าก็ได้เมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า ได้เป็น กับแก้พี่น้องกับแก้หรือตุ๊กแกเนาะทอดกระเทียมแบบเหลืองๆหอมๆเลยจ้าพี่น้องจ้าได้แจ่วพริกจีใส่ปลาแดกตอนมาจ้ำพี่น้องจ้าเมนูแบบนี้คึดฮอดสมัยเด็กน้อยเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนี้คือแม่จ๋ากินมาแต่น้อยเลยเด้อจ้า แต่อันส่วนมากสิห่อหมกเนาะพี่น้องจ๋าหมกใส่อัน ดอกกล้วยปีกล้วยแม่จ้ะมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน น้ำลายไหลน้ำลายแตก แบบ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องจ๋ากับแก้หรือตุ๊กแกเนาะมาพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันบ่เว้าหลายกินเลยจ้ะผักบ่มีหยังหลายเด้อจ้ะมื้อนี้เน้นกิน กับแก้โดยเฉพาะเด้อพี่น้อง เนื้อแบบ แน่นแฮงตัวนี้แบบ แซ่บขนาดจ้า กับแก้ กินกับข้าวเหนียวจ้ะ แจ่วพริกจี้ เนื้อหลายหลาย มาเด้อจ้าพี่น้องผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกล แซ่บๆนำกัน บรรยากาศอยู่ป่ายางพี่น้องจ๋าคือเก่าแหละจ้ะ ลมเย็นๆมื้อนี้ลมแฮงคักลมแฮงแต่เช้าเลยจ้ะ ฝูงบินต่ำก่อกวน ห่อหมกพี่น้องจ๋า ฟักแหลกๆมุ่นๆเนาะ หมกใส่ปีกล้วยหรือดอกกล้วยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าใส่ใบผักอีตู่ใบแมงลักเนาะแบบหอมๆเลยพี่น้องจ๋าที่แรกว่าสิห่อหมก คันห่อหมกพี่น้องก็สิว่าบ่แม่นกับแก้อีกแล้วเนาะจ้ะถ้าฟักมุ่นๆเลยเนาะบ่เห็นโตก็เลยทอดกรอบเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าทอดกระเทียมเนาะ สู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้ะ อันนี้คือแม่จ๋ากินมาแต่น้อยเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว ผูกหมาน้อยจ้ะ มันกวน ก็เลยฮ้อง แซ่บ ข้าวเหนียวก็นึ่งมาใหม่ๆ เนื้อหลาย นี่โตอ้วนๆ คุยแจ่วคำใหญ่ๆ แซ่บ เนื้อหลายหลาย ไก่งวง เสียงเขียดแม่นาวจ้ะ ตัวนี้มัน เริ่มก่อกวนฝูงบินเจ้า คำใหญ่ๆ แซ่บ อยู่บ้านเอิ้นกับแก้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เริ่มขึ้นเสียงอีกแล้ว แซ่บแซ่บเนื้อ กับแก้นี่เป็นยาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เด็กน้อยเป็นซางพุงโลก้นป่องเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กิน ซอยได้เนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะจ้ะเป็นยาหลายอย่างจ้ะกับแก้นี่เนาะ เขาเจ้ามารับซื้อแบบ ไปตากแห้งส่งออกพุ่นเด้อจ้ะ ตุ๊กแกนี่เนาะบ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะ เป็นเงินเด้อจ้ะ สรรพคุณ เป็นยา ก็หลายอย่างจ้ะ แต่น้อยเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กินเลยอีนาง เพิ่นว่า แก้ส่างเนาะจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้ว แซ่บๆ พี่น้อง เนื้อแบบมันแฮงเนาะ บ่ทอดกับมันจ้ะ กรอบ ลมแฮง หม่องหางเลย แซ่บๆ หางกับแก้ จ้าพี่น้องจ้า แม่จ๋าก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ อันนี้ยังบ่อิ่มเด้อจ้ะ เอาไว้กินหลังคลิปเนาะจ้าพี่น้องจ้า จ้า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ และที่สำคัญเนาะจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากแม่จ๋าเนาะจ้า ลาไปกับบรรยากาศฮ่มอย่างแบบลมเย็นๆเลยจ้าพี่น้องจ้า แม่จ๋าไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า